สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดียามบ่ายนะคะ มาดูดอกปอเทืองยามบ่ายนะคะ โอ้ยดูสิดูสิ ลมพัดสวยงามมากเลยนะคะ บานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ FC เดี๋ยวจะพา FC ดูทุ่งปอเทืองนะคะ แต่นี่มันห่าง กำลังพอดีเลยนะนี่ โอ้สวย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  บานแล้วนะคะ ปอเทืองบานแล้ว นี่ดูลมพัดสิ สวยมาก มันบานตอนกลางวันนะคะ FC ปอเทืองนะ ตอนเช้าเรามาดูยังไม่บานขนาดนี้นะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ โอ้สวยจังเลย ทางนู้นก็สวยนะคะ ลมแรงมากเลยเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็พักผ่อนนะคะ เล็กน้อยเดี๋ยวก็จะพากันช่วยกันขนไม้ลงเนาะ มันจะมีทางเดินนะคะ FC นี่ค่ะ มันจะมี สี่แยกนะคะ ทางเดินเนาะ มันจะมีสี่แยกทางเดินเข้ามานะคะ แล้วก็สี่แยกไปทางนู้นนะคะ ไปทางนู้น มันจะมีทางเดินนะคะ FC ก็สามารถเดินเข้ามาถ่ายรูป หรือว่าเซลฟี่ได้นะคะ นี่เรามาถึงสี่แยกแล้วนะคะ ตอนนี้ทางนี้ก็เป็นซอยลงไปนะ FC แต่ตรงกลางนี้รู้สึกว่าจะปล่อมปล่อยเนาะ รู้สึกว่าจะบางๆนะคะ แต่ตรงนี้สวยนี่ ตรงนี้สวย ทางนี้ก็ บางๆนะคะ แต่ว่าทางนี้สวยมากเลยค่ะ เราสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ มันมีทางเดินนะคะ เดินเข้าไป โอ้สวยแท้ ลมพัดเย็นๆ ว้าว สวยจังเลย FC โอ้โห เห็นลมพัดแล้วแบบนี้แล้วสวยมาก ลมเย็นนะคะ วันนี้ลมมากเลย ลมแรงด้วยนะคะ FC ลมแรงแรง ไปเก็บผัก เก็บผักไปฝากปู่ผ่องย่าพาก่อนนะคะ ผักเรามีเยอะเนาะ กินไม่ทันค่ะ เดี๋ยวมันจะแก่นะคะ ลมเย็นเย็น สีมันแจ่มมากเลยเนาะ วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำผักนะคะสีผักเลยเหี่ยวเลย ขนาดฝนตกนะ แต่ก็ตกหน่อยๆเนาะ เก็บผักก่อนเด้อ เอ้า มันมีอะไรนะ มันมีหนอนแล้วตัวนี้ เรียกว่ามันมีบ้ง บ้งกินยอดมันแล้ว เออนะบ้ง ถอนเลยดีกว่านะ ถอนออกแล้วลงใหม่ เพราะมันมีบ้งแล้ว บ้งกินยอดมันหมดแล้ว ถอนเถอะมันไม่งามแล้ว บ้งลงแล้ว สาก็สาไปให้เป็นของย่าปา มันจะลงใหม่แล้ว เก็บออกไม่สวย ไม่สวยมันมีหนอน หนอนลงทั้งหมดเลย นี่ไง มีหนอนก็เลยไม่งาม แล้วมันอยู่ใกล้ต้นองุ่นแล้วมันหนอนลงว่ะ ไม่สวย ไม่สวยไม่สวย เดี๋ยวไปเก็บอีกแปลงหนึ่ง อีกแปลงนี้นะคะแปลงนี้ก็ เริ่มไม่สวยนะ เริ่มมีเพี้ย จ้า นั่นเด้นะ ย่างไปข้างหน้าหันละ ข้างหน้าทางน้ำน่ะนะทางเอาน้ำให้โง่กินนะแล้วก็ มันอันย่างล่อไปล่อไปทั้งเทิงเด้อข้างหน้าทั้งเทิง เฮ้ยห้างพอดีได้แต่น้ำมัน ได้แต่น้ำมัน บ่ ไปเอาตอนนี้บ่ ไปบ่ นั่นนะไปเอาตอนนี้บ่ มันตอดคนละได้ มันมีหนอนลง หนอนกินยอดมัน มันก็เลยไม่งาม เก็บไปเก็บมาก็ไม่งาม มันก็เก็บให้หมดเลย จะได้เอาหอมแดงมาลง เก็บให้ปู่ผ่องย่าพาให้ภาษา เก็บให้ปู่ผ่องย่าพาเก็บให้ภาษา เออมันมีง่ามมันนอนลงแล้ว บ้งมันลงแล้ว จะได้ปลูกอันใหม่ ก็จะลงต่อ แข็งกระเดะกระเดะอยู่นี่ ต้องพรวนดินใหม่ ขนาดรดน้ำยังเหี่ยว เพราะว่า อะไร เพราะว่าหนอนมันลง ดินใหม่ มันบ่งาม หมดแล้ว เดี๋ยว